แม่เงินอะไรเยอะแยะเลยครับ
ดูที่หม้อลูกดูหม้อ
มาเนี่ยเหรอ
เออ
แล้วมันมีแมสด้วยอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋อรู้แล้วที่เขาเล่นในกระ TikTok ปะที่ว่าปิดตาตักเงินปะ
ค่ะ เออ
อันนี้ให้เบียร์ใส่ตาเหรอ
ใช่ใส่ไปเลยใส่สองชั้นเลยลูก
ทำไมอ่ะ
จะได้มองไม่เห็นไง
โอ้โหกูไม่เห็นเหรอ
อืม
ได้ แล้วจะแม่จับเวลาปะเนี่ย
จับเดี๋ยวจับเวลา30 วิไง
ไหนอะจับเวลาอยู่ไหน
นี่ไงลูก
โอเค
ตักได้เท่าไหร่เอาไปเลย
เอายังอ่ะ
เอาแล้วนะ
ไปแล้ว
เริ่มยัง
เดี๋ยวนึงอะ ห้ามมองเลยนะ
ห้ามมองห้ามมอง เอาละ
เอาเลยแม่เอาเลยครับ
อ่าเริ่ม
เอาเลยนะ
เอาเลย
ตักเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะ
ได้เท่านั้นเลยลูก
โอเค
ขวาหน่อยขวาหน่อยลูกขวา
โห หวานเนี่ยเหรอ
ขวาเออ
หวานหมูอย่างเงี้ย แม่ขาว
<laughs> ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เฮ้ยได้
เอาเหลือ15 วินาทีแล้วนะเหลือ15แล้วนะ
เฮ้ย แม่อย่ารีบดิ แป๊บนึง
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
ใกล้หมดเวลาอุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมดเวลายัง
ห้า
อุ้ยเดี๋ยว
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้ เปิดตาเลยปะ
เปิดเลย
โอ้โห แม่ได้เยอะขนาดนี้เลยอ่ะแม่ให้เหรอ
จ้ะ
ขอบคุณครับ